อยู่วัดศรีมงคลนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ภายใน เขาเรียกน่าจะเป็น อุโบสถนะครับ ก็จะมีองค์พระพุทธรูปสีขาว สวยงามเลยแล้วนะครับ แล้วก็จะมี พญานาค พญานาคเยอะเลยล้อมรอบองค์พระพุทธรูป แล้วก็ รอบๆภายในพระอุโบสถนะครับ ตรงนี้ก็จะมี พญานาค มีฤาษี นะครับ ดูโดยรวมนะครับ รอบๆนะครับ ให้ภาพบรรยายเรื่องราวนะครับ โดยรอบๆของ พระอุโบสถของวัดศรีมงคลนะครับ